พระศิวะ มหาเทพแห่งการทำลาย และเทพแห่งการร่ายรำ พระศิวะหรือพระอิศวร ทรงเป็นมหาเทพผู้เป็นใหญ่ในจักรวาล หรือสามมหาเทพสูงสุดของศาสนาพราหมณ์ฮินดู และทรงเป็นพระบิดาของพระพิฆเนศ มีพระชายานามว่า พระปารวตีหรือพระแม่อุมาเทวี การกำเนิดของพระศิวะตามคัมภีร์ยุคพระเวท ในเวลานั้นขณะที่พระพรหมทรงบำเพ็ญภาวนา มีเหงื่อซึมทั่วร่างกาย พระองค์รู้สึกรำคาญเป็นอย่างมาก จึงได้เอาไม้ไปขูดที่บริเวณคิ้ว ไม่ทันได้ระมัดระวัง คมของไม้ได้บาดบริเวณคิ้ว ทำให้มีเลือดออกและหยดลงบนกองเพลิง ขณะที่เลือดหยดลงในกองเพลิง ก็เกิดเทพบุตรองค์หนึ่งในเปลวเพลิงทันที เทพบุตรองค์นี้ก็ร้องไห้ แล้วพลางขอให้พระพรหมประทานนามให้ ซึ่งพระพรหมประทานนามให้8นามดังนี้ ภวะ สรวะ ปสุบดี อุคระ มหาเทพ รุทระ อิสาน อสนิ หลังจากนั้นเทพองค์นี้ก็มีชื่อเสียง เป็นที่นับถือของมนุษย์แล้วรู้จักกันในชื่อ พระรุทระ ซึ่งแปลว่า ร้องไห้ เป็นมหาเทพที่ยิ่งใหญ่ มีอำนาจบารมีค่อนข้างสูง โดยนับถือให้พระรุทระเป็นเทพผู้ทำลายล้าง ทำลายสิ่งเลวร้ายให้สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นมาอีกครั้ง แล้วให้พระพรหมสร้างสิ่งที่ดีงามขึ้นมาใหม่ ลักษณะของพระศิวะ มีรูปพระจันทร์เสี้ยวและดวงตาที่สามบนหน้าผาก สร้อยประคำที่เป็นหัวกะโหลก และงูคล้องที่คอของพระองค์ อาวุธของพระศิวะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละปาง ซึ่งอาวุธส่วนใหญ่ที่ทรงถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ คือ คทา บัณเดาะ พระสัง บ่วงบาศ เปลวเพลิง พระขรรค์ พระศิวะทรงประทับอยู่บนยอดเขาไกรลาส มีพาหนะคือ โค หรือวัว นามว่าอุสุภราชหรือโคนนทิ ซึ่งเป็นโคเผือก พระชายาของพระศิวะคือ พระแม่อุมาเทวีหรือพระนางปารวตี ทรงเป็นเอกอัครมเหสี และทรงมีพระชายาคู่บารมีอีกสองพระนาง คือพระแม่คงคาและพระนางสนธยา ซึ่งสาเหตุที่รับทั้งสองพระนางเป็นพระชายา เพราะต้องการช่วยเหลือ แต่เดิมพระแม่คงคาเป็นภรรยาองค์รองของพระนารายณ์ แล้วมีปัญหากับบรรดาชายาของพระนารายณ์ พระนารายณ์จึงถวายพระแม่คงคาให้เป็นพระชายาของพระศิวะ สำหรับพระนางสนธยา พระศิวะทูลขอนางสนธยากับพระพรหมมาเป็นพระชายา เพื่อที่นางสนธยาจะได้ไม่ต้องถูกพระพรหมผู้เป็นพระบิดาลงโทษ เพราะนางได้กระทำผิด สำหรับที่มาของงูพิษที่พระศิวะทรงคล้องคอ เกิดจากนักบวชผู้หนึ่งที่มีภรรยาหลายคน แต่บรรดาภรรยาของนักบวชเกิดหลงใหลในเสน่ห์ของพระศิวะ ด้วยความไม่พอใจจึงส่งเสือตัวใหญ่ไปสังหารพระศิวะ แต่พระศิวะจัดการเสือด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ และฉีกเอาหนังเสือมาปูพื้นไว้รองนั่ง ต่อมานักบวชก็ส่งอสรพิษขนาดใหญ่มาจัดการพระศิวะ แต่พระศิวะร่ายมนต์สยบอสรพิษไว้ได้ แล้วจับเอางูพิษนั้นมาคล้องคอเป็นเครื่องประดับ นักบวชยังไม่ยอมแพ้ ส่งอสูรร้ายมาสังหารพระศิวะอีก แล้วพระศิวะก็ทรงร่ายรำเพื่อสยบอสูรร้ายตนนั้น จนสะเทือนถึงสวรรค์ เหล่าทวยเทพก็พากันมาเคารพในความยิ่งใหญ่ของพระศิวะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ